สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่น่ารักของแอดยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง LISA Very วี ไอ พี แอดเสียงแจ๋วมาแล้วกับเพื่อนๆกับการเล่าข่าวสตาร์ feel เพื่อนไม่เลื่อนผ่านทุกการ subscribe ทุกคอมเมนต์ทุกยอดวิวและทุกการแชร์หรือแม้แต่การสมัครสมาชิกช่องแอดต้องขอกราบขอบพระคุณจากใจที่ช่วยส่งกำลังใจที่ยิ่งใหญ่มาให้กันโดยตลอดเลยนะคะกราบค่ะ มาค่ะวันนี้แอดจะมากับการ comeback ของน้องลิซ่าใน Bubble จะว่าไปแล้วฉันว่าชีน้องของพวกเราเขารู้ทุกสถานการณ์ทุกกระแสดราม่าในโลกออนไลน์เลยนะคะเพราะก่อนหน้านี้ได้มีชาวเน็ตมาวีนชีหาว่าชีตอกไข่ไม่แตกหรือมาแดกดันว่าบีบมะนาวไม่เป็นท่าล่าสุดก็เป็นประเด็นใหม่อีกแล้วจ้าสร้างเรื่องใหม่ๆกันไปเลยแบบ no สน no care ที่แม้แต่อาหารแปรรูปชีก็เปิดด้วยวิธีของชีกับการเปิดสแปมแฮมกระป๋องที่ลิซ่าหาช่องทางการเปิดแบบมิติใหม่ด้วยการใช้ศอกสั้นหลังสวนเป็นการเปิดป่องที่แม่ไม้มวยไทยมากเวอร์เลิศเลยล่ะโดยเมื่อคืนนี้น้องมาทำสแปมกิมจิ fried rice หรือข้าวผัดกิมจิใส่สแปมนั่นเองค่ะต้องบอกเลยว่าประเด็นบีบมะนาวไม่ถูกท่าดราม่าประสาทแดกเพิ่งผ่านพ้นไปลิซ่าก็มาสร้าง topic ใหม่เพื่อสร้างความบันเทิงให้กับผู้ชมเมื่อน้องเอาสแปมออกจากกระป๋องไม่ได้น้องเลยใช้ศอกกระแทกพอกระป๋องไม่แตกก็เลยเปลี่ยนไปใช้รีโมททุบแต่ที่ฉันขำสุดคือท่าตั้งการ์ดตั้งรับกันน้ำมันกระเด็นใส่หน้านี่แอดว่าเดี๋ยวจะต้องมีคนออกมา educate ชีอีกแน่นอนเปิดกระป๋องแบบนี้ไม่ถูกนะมันต้องเปิดแบบนี้ใช้รีโมททุบก็ไม่ได้นะเดี๋ยวเอาไปเปิดทีวีต่อไม่ได้ใช้ข้อมือถือตะหลิวแบบนี้ผิดนะเดี๋ยวปวดข้อมือเอาได้นะอ่ะเอาให้กระแสบีบมะนาวผิดท่าจะทำให้ปวดมือได้ปัญญาอ่อนต่อไปยาวๆเลยจ้ะเป็นแอนตี้นี่ไม่ง่ายนะเพราะนอกจากจะต้องเป็นประสาทแดกแล้วยังต้องเป็น self-esteem ต่ำมากๆอีกด้วยแถมมองโลกในแง่ร้ายไม่มีความนับถือในตัวเองเสพติดการวิพากษ์วิจารณ์คนอื่นเพราะเชื่อว่าจะทำให้ตัวเองดีขึ้นแต่จริงๆแล้วมันมีแต่จะสร้างนิสัยเสียเพราะการชอบมองหาข้อเสียของคนอื่นมันเป็นการฝึกมองตัวคุณเองในแง่ลบไปด้วยมีแต่จะทำให้ตัวคุณเองคิดมากเป็นกังวลว่าคุณจะทำผิดพลาดแบบนั้นบ้างไม่ได้ความนับถือในตัวเองก็จะยิ่งต่ำลงดังนั้นทุกครั้งที่คุณพูดลบชีวิตคุณก็จะติดลบไปด้วยค่ะ ลองเปลี่ยนคำพูดจากบีบมะนาวไม่ถูกท่ามาเป็นฉันอยากลองบีบมะนาวด้วยท่าของลิซ่าแบบนี้บ้างจังอะไรแบบนี้จะดีกว่าไหมหรือจะเอาแม่ไม้มวยไทยไปเปิดกระป๋องสแปมแบบลิซ่าบ้างก็ได้ไม่ผิดเลยกะอีแค่ทำกับข้าวมันจะอะไรกันนักกันหนาจะให้ลิซ่าเก่งทุกอย่างให้ได้เลยดิต้องไปสมัครเรียนเป็นเชฟกันเลยไหมล่ะลิซ่าทำอะไรโก๊ะๆแบบนี้น่ารักดีออกมีความเป็นธรรมชาติแฟนคลับก็รู้สึกได้ว่าลิซ่าเข้าถึงง่ายน้องเป็นตัวของตัวเองได้กลมกล่อมและเป็นมิตรมากสร้างความบันเทิงกับผู้ชมอีกต่างหากนานๆทีจะมาไลฟ์ทั้งทีมันต้องสร้างสีสันปักษาแหวกรังแบบนี้แหละถึงจะถูกซึ่งแอดว่าน้องน่าจะรู้เรื่องดราม่าต่อไข่กับบีบมะนาวนะคะเพราะในไลฟ์น้องพูดว่า I don't want you guys to judge me นั่นไงน้องพูดดักไว้ก่อนเลยไงว่าไม่อยากให้พวกคุณมาตัดสินหนูโอโอโอลิซ่าไม่ต้องน้อยนะหนูลูกอีคนช่างติที่มีเท่าฝาหอยน้อยแบบกลืนหายไปกับรูขุมขนเทียบไม่ได้เลยกับขุนพลคนรักลิซ่าที่มีมากกว่าเยอะเรียกได้ว่ามากมายไปนอกโลกระบบสุริยะจักรวาล solar system gigantic ยิ่งกว่าแต่ฉันก็ชอบนะที่น้องออกมาพูดประชดเล็กๆเหน็บๆหน่อยๆมันเป็นวิธีแสดงออกถึงความรู้สึกของน้องลิซ่าบ้างซึ่งมันไม่ผิดเลยมันแปลว่าน้องยอมรับความรู้สึกโกรธและไม่โทษตัวเองและไม่อยากเก็บกดมันไว้แล้วเลยพูดออกมาแบบลอยๆเป็นการระบายแบบเบาๆแต่ทุบแอนตี้แบบแรงๆเอาให้จุกอกหลังแอนกันไปเลยโอ้ยสาแก่ใจฉันมากชีรู้ชีทราบชีเสิร์ฟชีเหวี่ยงชีตีชีตบลงปั้งฝังสามเมตรแม่ก็คือแม่ตัวแม่จะแคร์เพื่อ mother is mothering ตบแอนตี้ด้วยการใช้ชีวิตอย่างดีและมีความสุขจบค่ะ ซึ่งในไลฟ์ลิซ่าก็ได้มา spoil ด้วยว่าชุดคอนที่ไทยในวันศุกร์เสาร์และอาทิตย์นี้ชีจะทำให้ทุกคนต้องตกตะลึงกันอย่างแน่ๆแล้วก็ทำหน้าฮอปตกใจประกอบไปด้วยแถมน้องยังบอกอีกว่าตอนที่พี่อลิสเห็นชุดนั้นพี่อลิสถึงกับตะลึงแล้วบอกว่าเธอจะเต้นในชุดนั้นได้ยังไงเอาแล้วเอาแล้วน้องบอกมาสักขนาดนี้ลิลลี่เตรียมเป็นลมกันได้เลยอย่าลืมพกกระดาษทิชชู่ไปซับเลือดกำเดากันด้วยนะเอ๊ะหรือว่าน้องจะใส่ชุดไทยเต้นกันนะถ้าพี่อลิสบอกว่ามันเต้นยากขนาดนั้นนะอ่ะเพื่อนๆคิดว่าไงชุดมันจะเป็นยังไงเมาส์มาเม้นมาเดากันเล่นๆได้เลยแต่ฉันเชื่อว่าชุดจะต้องสมฐานะไทยแลนด์บ้านเกิดของน้องแน่ๆค่ะและนอกจากนี้น้องยังพูดถึงรอยสักรอยใหม่รูปปลาโลมาที่ข้อเท้าของน้องด้วยนะคะ ที่น้องเลือกรูปปลาโลมาก็เพราะว่าตอนเด็กๆ คุณแม่เคยให้สร้อยจี้ปลาโลมากับน้อง แต่น้องทำสร้อยเส้นนั้นหายตอนที่มาอยู่ที่เกาหลี คราวนี้น้องเลยสักติดตัวไว้เลย จะได้ไม่หายไปไหนอีก น้องรักคุณแม่มากๆ และรู้สึกผูกพันกับสร้อยปลาโลมามากๆ ลิลลี่ได้ฟังแล้วใจฟูมากเลยค่ะหนูลูก ไปกันต่อกับบทความล่าสุดจาก Vogue ที่ไปสัมภาษณ์สไตลิสต์ของลิซ่าทั้งคุณแนนนิสและคุณเบรกเกี่ยวกับ Outfit Tour Deadline โดย Vogue บอกว่าสไตลิสต์ของลิซ่าอย่าง Brett Alan Nelson และ Nannis ได้เผยถึงเบื้องหลังลุคสุด perfect ในทัวร์ของลิซ่า การที่ BLACKPINK ออกทัวร์อีกครั้ง นั่นหมายความว่าเราจะได้เห็น pop star ขวัญใจของเราอย่างลิซ่ากลับมาขึ้นอยู่บน stage อีกครั้ง ลิซ่าขึ้นชื่อเรื่องลุคบน stage สุดปังและ character สุดเลิศดังนั้นการทัวร์ครั้งนี้สไตลิสต์ทั้งสองคนของเธอจึงได้ทุ่มเทกันอย่างเป็นพิเศษ โดยคัดสรรไม่เพียงแค่ชุดแบรนด์จากดีไซเนอร์ชื่อดังเท่านั้น แต่ยังมีชิ้นที่สั่งตัดขึ้นมาพิเศษโดยเฉพาะลิซ่าอีกด้วย ซึ่งพี่นันนิสได้บอกด้วยนะคะว่าโชว์ที่กรุงเทพมีความหมายสำหรับลิซ่ามากๆ เพราะเป็นประเทศไทยบ้านเกิด พี่นันนิสเลยอยากจะสร้างบางอย่างให้เป็นที่น่าจดจำจริงๆ ดีไซน์ในแต่ละวันมันจะเชื่อมโยงกันในทั้ง สาม โชว์ จะเป็นเรื่องราวที่ต่อเนื่องและพัฒนาไปเรื่อยๆ ตั้งแต่วันแรกจนถึงวันสุดท้ายเลยค่ะ โอ้โห พูดมาสักขนาดนี้เลเล่อดใจไม่ไหวแล้วค่ะ ตื่นเต้นรอแล้วเนี่ยอะแต่เพื่อไม่ให้หัวใจทำงานหนักจนเกินไป ในระหว่างรอ แอดเลยอยากจะขอให้เพื่อนๆช่วยกัน stream เพลงของลิซ่าต่อไปยาวๆเลยค่ะ ให้สมกับที่น้องทุ่มสุดตัว เทหมดหน้าตัก พัฒนา up level ทุกอย่าง พวกเราต้องมาช่วยกันตอบแทนความตั้งใจของลิซ่ากันเยอะๆ ด้วยวิธีง่ายๆเลยนะคะ คือการ stream เพลง stream เอ็ม วี และเทรนงานอย่างสม่ำเสมอ รวมถึงคอมเมนต์ส่งความรักเป็นกำลังใจให้ลิซ่ากันเยอะๆด้วยนะคะ เพราะลิซ่ามีแค่ลิลลี่ วันนี้แอดก็ขอให้เพื่อนๆ Happy Wednesday กันทั้งวันเลยนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมไลค์และแชร์ แล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า มีความสุขกันมากนะคะ รักรักรักบ๊ายบายสิคะ บ๊ายบาย
And you cannot save me, 'cause I don't need saving. It's everything I've been chasing, all here for the taking.